ไม้มงคลประจำวันเกิด ปลูกเสริมดวง เสริมโชคลาภ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้จะพาคุณผู้ชม มาดูไม้มงคลประจำวันเกิด ปลูกเสริมดวง เสริมโชคลาภกันค่ะ หากคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่อยากจะจัดสวน แต่ยังไม่รู้จะเลือกปลูกต้นไม้อะไรดี ลองเริ่มต้นจากการมองหาต้นไม้มงคลก่อนก็ได้ เรามาดูกันค่ะว่า ไม้มงคลประจำวันเกิด ปลูกเสริมดวงเสริมโชคลาภนั้น จะมีต้นไม้อะไรกันบ้าง ไม้มงคล คนเกิดวันอาทิตย์ ตามคำทำนายกล่าวไว้ว่า คนที่เกิดวันอาทิตย์ จะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น ทะเยอทะยานสูง อาจไม่สุขสบายในช่วงชีวิตวัยเด็ก แต่จะมีฐานะมั่งคั่งในยามเติบโต เป็นคนใจกว้าง ชอบช่วยเหลือผู้ที่ด้อยกว่า จึงควรระวังในการใช้จ่าย นอกจากนี้ยังเป็นคนจริงใจ รักเพื่อนฝูงแต่ทำคุณกับใครไม่ค่อยขึ้น ไม่ค่อยได้รับความจริงใจตอบ เป็นคนเจ้าชู้ แต่รักใคร รักจริง ชอบท่องเที่ยว ควรระวังเรื่องความใจร้อน เชื่อคนง่าย และความหน้าใหญ่ใจโต เพราะอาจสร้างศัตรูโดยไม่รู้ตัว ต้นไม้ที่ควรปลูกคือ ดอกไม้สีเหลือง หรือสีส้ม เนื่องจากเป็นสีที่ถูกโฉลกและจะช่วยเสริมสิริมงคล เช่น โป๊ยเซียน เลือกปลูกสีส้ม หรือสีเหลือง จะนำโชคลาภเข้ามาหา กุหลาบ หากปลูกไว้จะเกิดความสง่างาม ภาคภูมิ ราชพฤกษ์ พวงระย้าจะทำให้บ้านดูสดใส และเสริมให้มีเกียรติ มีศักดิ์ศรีจำปา ปลูกไว้จะช่วยนำโชค เหมาะกับคนวันอาทิตย์อย่างยิ่ง โกศล จะช่วยคุ้มครองให้บ้านอยู่เย็นเป็นสุข ไม้มงคล คนเกิดวันจันทร์ คนที่เกิดวันจันทร์จะเป็นที่รักใคร่ของคนทั่วไป มีเสน่ห์ พูดจาไพเราะอ่อนหวาน กิริยานุ่มนวลแต่เมื่อโมโหจะปากร้าย ส่วนใหญ่มักกำพร้าพ่อหรือแม่ตั้งแต่วัยเด็ก พึ่งพาญาติพี่น้องไม่ค่อยได้ เป็นคนเจ้าน้ำตา ช่างเอาใจผู้อื่น และชอบถูกเอาใจด้วยเช่นกัน เป็นคนเจ้าสำราญ มนุษยสัมพันธ์ดี มีน้ำใจ ละเอียดรอบคอบ นอกจากนี้ยังชอบความหรูหรา มีสติปัญญาดี ใฝ่รู้ และมักไม่ตกอับ เพราะมีผู้ใหญ่ให้ความอุปถัมภ์เสมอ แต่ต้องระวังเรื่องการคบคน อาจนำความเดือดร้อนมาให้ ไม่ควรวิตกกังวลมากไป และอย่าใช้จ่ายตามใจตัวเองค่ะ ต้นไม้ที่ควรปลูก คือ ดอกไม้สีขาว หรือดอกไม้สีเหลือง เพราะจะถูกโฉลกมาก เช่น วาสนา หากปลูกวาสนาราชินี จะให้บุญสูง วาสนาอธิษฐานจะทำให้สมหวังดั่งใจ หรือจะเป็นวาสนาชนิดอื่นก็ได้ผลดีทั้งสิ้นค่ะ มะลิ เสริมสิริมงคลให้คนในบ้านมีความบริสุทธิ์ผุดผ่อง มีความรักต่อบุคคลทั่วไป โป๊ยเซียน ปลูกโป๊ยเซียนสีเหลืองหรือสีขาว จะช่วยให้มีโชคลาภเข้ามาเรื่อยๆ จำปี เสริมให้ชีวิตรุ่งเรือง และหน้าที่การงานเจริญก้าวหน้า กวนอิม ส่งผลดีกับผู้ปลูก ให้โชคด้านการเงิน มีฐานะร่ำรวย มะม่วง ช่วยเสริมให้ผู้ปลูกและผู้อาศัยมีเงินทองเหลือใช้ พลูด่าง ปลูกแล้วจะช่วยให้ชีวิตเจริญงอกงาม แก้ว ส่งผลให้คนในบ้านมีจิตใจแจ่มใส สูงค่า บริสุทธิ์ดุจแก้ว มะยม ปกป้องความชั่วร้ายและเรื่องไม่ดี ไม่ให้มาย่างกราย และเสริมให้มีผู้นิยมชมชอบ ไม้มงคล คนเกิดวันอังคาร คนที่เกิดวันอังคาร ส่วนใหญ่จะเติบโตและถูกเลี้ยงดูโดยคนอื่น และมักไม่ค่อยเชื่อฟังพ่อแม่ในช่วงวัยเด็ก ชีวิตขึ้นขึ้นลงลง เนื่องจากใช้เงินมือเติบ ควรอยู่ถิ่นไกลบ้านจะทำให้ก้าวหน้า อุปนิสัยของคนเกิดวันอังคาร เป็นคนจิตใจกล้าหาญ บุคลิกเหมือนพูดจาไม่ไพเราะ พูดจาไม่เกรงใจใคร ทั้งที่เป็นคนจริงใจ จึงทำให้ไม่มีเพื่อนแท้ ชอบงานอิสระที่ไม่ต้องใช้ความประณีต ควรระวังเรื่องใจร้อน เพราะจะทำให้ไม่ประสบความสำเร็จ แม้จะตั้งใจทำงาน และควรยับยั้งเรื่องการใช้จ่าย วางแผนหรือเรียงลำดับให้เป็น ต้นไม้ที่ควรปลูกคือ ดอกไม้สีแดง หรือสีชมพู เพราะจัดว่าเป็นดอกไม้ที่ถูกโฉลก และจะเสริมสิริมงคล เช่น เข็ม ทำให้สมองปลอดโปร่ง มีความคิดความอ่านที่ดี ชบา หากปลูกไว้จะช่วยให้เจริญก้าวหน้า ไร้ปัญหาและอุปสรรค โป๊ยเซียน จะช่วยให้มีความโชคดีในชีวิตอยู่เสมอ กุหลาบ สุขกายสบายใจ มีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต และมีความสง่าภาคภูมิ พญายอ ปลูกไว้จะช่วยให้การดำเนินชีวิตราบรื่น สมบูรณ์สุข โกศล เป็นการปลูกเพื่อเสริมคุณงามความดี สร้างบุญให้ชีวิต ไม้มงคลคนเกิดวันพุธกลางวัน คนที่เกิดวันพุธส่วนใหญ่มักมีโรคประจำตัว พึ่งพาญาติพี่น้องไม่ได้ ทั้งยังต้องเกื้อหนุนญาติพี่น้องด้วย ชีวิตไม่ได้อยู่ปรนนิบัติพ่อแม่ มักคบเพื่อนที่อายุมากกว่า หรือฐานะสูงกว่า ถ้าบวชจะเด่นดังในวงการศาสนา อุปนิสัยมีเสน่ห์ จิตใจดี มีน้ำใจ พูดจาเปิดเผยตรงไปตรงมา รักและซื่อสัตย์ต่อเพื่อนฝูง ใจกว้าง ไม่เคร่งเครียดกับชีวิต ชอบเรื่องบันเทิงใจ ดูเป็นคนเรื่อยๆเฉยๆ แต่ไม่ใช่คนเกียจคร้าน หูเบา ขี้ใจน้อย ชอบให้คนเอาใจ สะเพร่า ควรระวังเรื่องใจอ่อน เชื่อคนง่าย ต้นไม้ที่ควรปลูกคือ ดอกไม้ที่มีสีเหลือง เนื่องจากเป็นสีที่ถูกโฉลก จะช่วยเสริมสิ่งดีๆให้กับชีวิต เช่น โป๊ยเซียน ปลูกแล้วจะนำโชคลาภมาให้ผู้ปลูกและคนในครอบครัว วาสนา เกิดความสุขสมหวังดังใจปรารถนา คิดสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้น กล้วย ทำให้บ้านร่มเย็นเป็นสุข ผู้ปลูกสุขกายสบายใจ ราชพฤกษ์ เสริมด้านชื่อเสียง เกียรติยศ ศักดิ์ศรี กุหลาบ หากปลูกกุหลาบสีเหลืองจะช่วยให้มีความสุขสมบูรณ์ในทุกๆด้าน โกศล ช่วยสร้างบุญ เพิ่มคุณงามความดีให้ร่มเย็นเป็นสุข พลูด่าง ส่งเสริมให้มีความเจริญงอกงามในชีวิต ไม้มงคลคนเกิดวันพุธกลางคืน คนเกิดวันพุธกลางคืน จะเป็นคนดื้อรั้นไม่ฟังใคร และไม่ยอมปรับปรุงแก้ไขตัวเอง ชอบเชื่อคนไม่จริงใจ แต่คนจริงใจกลับไม่เชื่อ ฐานะลุ่มลุ่มดอนดอน มีหลักทรัพย์แต่ไม่มีเงินทองพอใช้จ่าย มีความรู้ความสามารถ มีความตั้งใจสูง แต่ไม่ประสบความสำเร็จ จะตั้งตัวได้เมื่ออายุมากแล้ว ต้นไม้ที่ควรปลูกคือ ต้นไม้สีเหลือง หรือต้นที่มีดอกไม้สีเหลือง เช่นเดียวกับคนที่เกิดวันพุธกลางวัน เช่น โป๊ยเซียน ปลูกแล้วจะนำโชคลาภมาให้ผู้ปลูกและคนในครอบครัว วาสนา เกิดความสุขสมหวังดังใจปรารถนา คิดสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้น กล้วย ทำให้บ้านร่มเย็นเป็นสุข ผู้ปลูกสุขกายสบายใจ ราชพฤกษ์ เสริมด้านชื่อเสียง เกียรติยศ ศักดิ์ศรี กุหลาบ หากปลูกกุหลาบสีเหลือง จะช่วยให้มีความสุขสมบูรณ์ในทุกๆด้าน โกศล ช่วยสร้างบุญ เพิ่มคุณงามความดีให้ร่มเย็นเป็นสุข พลูด่าง ส่งเสริมให้มีความเจริญงอกงามในชีวิต ไม้มงคล คนเกิดวันพฤหัสบดี คนที่เกิดวันพฤหัสบดี ทั้งชายและหญิง จะมีรูปร่างสง่างาม มีสติปัญญาฉลาดหลักแหลม มีความละเอียดอ่อน ทำงานประณีต ใฝ่หาความรู้อยู่เสมอ พูดจาฉะฉาน เชื่อในความคิดของตัวเอง จนไม่ค่อยยอมรับฟังคนอื่น โกรธง่ายหายเร็ว ชอบเอาชนะ มีความมุ่งมั่นหากตัดสินใจแล้วจะไม่เปลี่ยนแปลง มีความทะเยอทะยาน ต้องการชื่อเสียง เกียรติยศ ฐานะ วางแผนรอบคอบและรออย่างใจเย็น นอกจากนี้ยังมีโอกาสได้ดี แต่จะมีทุกข์เรื่องเพื่อนฝูงและคู่ครอง เพราะเป็นคนเจ้าชู้ ต้นไม้ที่ควรปลูก คือต้นไม้หรือดอกไม้ที่มีสีขาว จะจัดเป็นสีที่ถูกโฉลกและเสริมดวงให้แก่คนเกิดวันพฤหัสบดี เช่น มะลิ เป็นสิริมงคลเสริมให้คนในบ้านมีจิตใจที่บริสุทธิ์ผ่องใส เป็นที่รักใคร่ของคนทั่วไป จำปี หากปลูกไว้จะช่วยเสริมเรื่องหน้าที่การงานให้เจริญก้าวหน้า กุหลาบ เลือกปลูกดอกสีขาว จะช่วยเสริมในเรื่องความสง่า น่านับถือ พุธ ส่งผลให้ผู้ปลูกและคนในบ้าน มีความแข็งแรง สมบูรณ์ เจริญมั่นคง ไม้มงคลคนเกิดวันศุกร์ คนเกิดวันศุกร์จะมีบุคลิกดี มีเสน่ห์ด้านการพูด ช่างยกยอเอาใจ ปากหวาน ปลอบประโลมเก่ง มักอาภัพในวัยเยาว์ มีญาติก็เหมือนไม่มี ส่วนใหญ่กำพร้าบิดาตั้งแต่เด็ก นอกจากนี้ยังเป็นคนรักสวยรักงาม แต่แต่งตัวไม่ค่อยขึ้น เป็นคนขี้น้อยใจ พูดจาอ่อนน้อมถ่อมตน แต่ปากร้ายเวลาโกรธ มีความรู้ความสามารถ ไม่ทะเยอทะยาน ชอบชีวิตสงบสุข มั่นคง ปลอดภัย ไม่ชอบเสี่ยงโชค มักถูกผู้คนรอบข้าง เบียดเบียนพึ่งพาอาศัย แต่ก็เต็มใจช่วย ทำงานที่ใช้พรสวรรค์ ได้ดีกว่าที่ร่ำเรียนมา หมกมุ่นโลกี อาภัพคู่ครอง แต่ไม่ตกยาก ต้นไม้ที่ควรปลูกคือ ดอกไม้สีแดง หรือสีชมพู ซึ่งปลูกแล้วจะถูกโฉลก เช่น กุหลาบ ควรปลูกกุหลาบสีแดง เพื่อเพิ่มความสง่า ภาคภูมิ เข็ม ทำให้ชีวิตก้าวหน้า และเดินไปในทางที่ดี โกศล ส่งผลให้ผู้ปลูกและคนในบ้าน มีความร่มเย็น เป็นสุข มีบุญ โป๊ยเซียน หากปลูกไว้จะทำให้มีโชคลาภ มีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องเงินทอง อัญชัน เสริมให้มีการประสบความสำเร็จในชีวิต ไม้มงคลคนเกิดวันเสาร์ คนที่เกิดในวันเสาร์จะเป็นคนกล้าแกร่งใจนักเลงกล้าได้กล้าเสียพูดจานุ่มนวลไม่เป็นพูดน้อยหรือพูดไม่มีหางเสียงเป็นคนสุขุมรอบคอบแต่ใจโลเลไม่หนักแน่นเป็นคนอยากรู้อยากลองอะไรใหม่ๆดื้อเงียบมีทิฐิมีเล่ห์เหลี่ยมและในบางครั้งก็สนใจแต่เรื่องตัวเองมากไป จนดูเห็นแก่ตัว นอกจากนี้ยังชอบงานที่ไม่ต้องเคร่งเครียดมีครอบครัวใหญ่ มักมีคู่มากแต่ไม่ใช่คู่แท้ ระวังเพื่อนจะนำความเดือดร้อนมาให้ ต้นไม้ที่ควรปลูกคือ ต้นไม้ที่เสริมโชคลาภวาสนาให้กับคนเกิดวันเสาร์เช่น วาสนาจะทำให้มีแรงบันดาลใจ เกิดความสุขความสมหวังสมปรารถนา กวนอิม ส่งผลให้ผู้ปลูกมีฐานะดีมีความร่ำรวยมีเงินทอง จำปี เสริมให้มีการประสบความสำเร็จในชีวิตการงาน มีความเจริญก้าวหน้า มะม่วง นอกจากจะให้ผลไว้กินแล้วยังทำให้ผู้ปลูกร่ำรวยยิ่งขึ้นด้วย เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับไม้มงคลประจำวันเกิดปลูกเสริมดวงเสริมโชคลาภคงจะได้รับความรู้และประโยชน์ดีๆกันนะคะ ทั้งนี้การเลือกปลูกต้นไม้มงคลตามวันเกิดนั้นอาจจะช่วยส่งผลให้เสริมดวงและสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแต่ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของผู้อยู่อาศัยด้วย บางบ้านอาจจะปลูกไว้เพื่อความสวยงามโดยไม่ได้คำนึงถึงเรื่องความเป็นมงคลก็มีค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะคะ คลิปหน้าจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามกันค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ